นี่เดี๋ยวนี้ โอ้
บาสพี่สาวเธอเรียกแล้วเธอไม่ได้ยินหรอ
อ๋อ ไม่ได้ยินครับ
ฉันรู้นะ ว่าเธอจะทำอะไรอ่ะ
พี่พี่พี่รู้เหรอครับ
มังกรของเธอสงบยังอ่ะ ให้พี่ช่วยไหม
ผมปลุกมันอีกรอบได้ครับแต่
ไอ้นิ้งมันทำกับข้าวอยู่ในครัวมันไม่รู้หรอกงั้นเราก็แอบกินกันลับๆก็ได้นี่
งั้นพี่เป็นของผมเถอะครับ
บาสอ้อย
หายไปไหนกันหมดวะ
บาสอ้อย
โอ้ย
บาสแกเห็นเพื่อนพี่ป่ะพี่มันมาตามแกเนี่ยแต่หายไปเลย
เออจะไปรู้เหรอผมเล่นเกมอยู่
เออแกรีบแต่งตัวแล้วก็ลูกไปกินข้าวได้แล้ว อย่าให้ต้องมาเรียกซ้ำนะ
โอเค พี่จะทำอะไรอะ พี่สาวผมอยู่นะ
ก็จะทำให้น้องบาสมีความสุขไงคะ
ออย ก็ลงไปทำอะไรข้างล่างอะ
เออ พอดีว่ากูทำช้อนตกอ่ะมึง เออว่าแต่ บาสมีแฟนยัง
ครับยังครับ
โอ๊ยมันจะไปมีแฟนได้ไงวันๆเล่นแต่เกมนกเขาขันหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่างบาสอะเหรอนกเขา มังกรนะสิไม่ว่า
แล้วมึงรู้ได้ยังไง
เออ กูหยอกนะมึง
แล้วมึงจะอยู่บ้านกูอีกกี่วันเนี่ย
ก็อีกสี่ห้าวันอะกูหาหอได้แล้ว
งั้นผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
เป็นไรอะ
มึงเดี๋ยวกูมานะ เป็นไรอะบาส
พี่อย่าทิ้งผมไปอ่ะอยู่บ้านผมก็ได้นี่
แต่ แฟนพี่มันไม่ยอมหรอก
แฟน นี่ พี่มีแฟนแล้วเหรอ
พี่ขอโทษนะบาสแต่เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็นอกใจแฟนกันทั้งนั้นปะ แต่ถ้าบาสชอบพี่อ่ะ เราก็สนุกกันต่อเหมือนเดิมได้นะ
ได้ครับ
ของใครวะ มึงไม่เกรงใจกูเลยเหรอวะ
พี่พี่นิ้ง
กูไม่น่าพามึงเข้ามาในบ้านเลยออย
แต่กูกับบาสก็ไม่ผิดนะ เราสองคนเต็มใจกันทั้งคู่อ่ะ
ใช่พี่
แต่มึงมีผัวแล้วปะออยผัวที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายอะ
จริงเหรอพี่
มึงสนุกมากใช่ไหมที่ว่าปั่นหัวน้องกูอะ
มึง กูขอโทษ ถึงกูจะมีผัวแล้วอ่ะ แต่น้องมึงแซ่บใครๆก็อยากได้ปะ
สันดานจริงๆ ครั้งนี้กูจะไม่บอกผัวมึงแต่ถ้ามึงนอกใจผัวมึงอีกเมื่อไหร่อ่ะกูจะแฉให้มึงไม่มีที่ยืนในสังคมเลย